ใครกันนะที่เรียกว่า Vyron ผู้ชั่วร้าย ไอ้เจ้า Vyron ตัวร้ายพบห้องคีย์การ์ดที่อาคารนี้ มีป้ายห้ามออกนอกพื้นที่อย่างเป็นทางการ ดูเหมือนจะขึ้นไปไม่ได้อีกแล้ว แต่จริงๆแล้ว Vyron นี้จะขึ้นไปบนกล่องไม้ตรงนี้ก่อน แล้วเดินไปตามรั้วจนถึงเสาไฟนี้ ปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดดไปที่รั้ว ก็จะสามารถบินเข้าไปในห้องคีย์การ์ดของสำนักงานอาคารทดลองได้ แบบนี้ไม่เพียงแต่จะดูว่ามีของแดงหรือไม่ ที่สำคัญกว่านั้นคือสามารถรอสุ่มคนได้ด้วย ดังนั้น Vyron ตัวร้ายตัวนี้จึงปีนขึ้นเนินลาดเอียงนี้ไปก่อน แล้วกระโดดไปที่กรอบประตู รอเหยื่อติดกับ มาแล้ว มองอะไรอยู่ไอ้หนุ่ม ล้มไปเลย ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็โดนจัดการหมดแล้ว มาอีกแล้ว นี่มันอะไรดีๆ ล้มไปเลย ลาก่อน คราวนี้ก็ต้องกินอีกแล้ว โอ้โห เป็นกระเป๋าใหญ่ด้วย นี่มันอะไร ขอยอมแพ้ ดูเหมือนเกมนี้ออกไปแล้วจะโดนแอดเป็นเพื่อนอีก เจ้าสัตว์ร้ายฟลายฟลายคนนี้ถอนตัวไปได้กว่าล้านเจ็ด ทุกคนอย่าเลียนแบบเจ้าสัตว์ร้ายนะ Vyron นะ ฮิฮิเราคือ Vyron ตัวร้ายจริงๆ